อะแฮมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูดนะครับ วันนี้จะมาทดสอบแห่งความเกลือพุบรายกันที่เราฟาร์มมาทั้งเกือบทั้งวันทั้งคืนทั้งสี่วันสี่คืนแล้วก็หลายวันนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเพิ่งกี่วันมาเนี่ย และนี่คือการรวบรวมพลุจากหลายไอดีใช่มันหลายไอดีมากๆเลยนะ มีทั้งไก่น้อยนะครับ มีหลายไก่น้อยเลยนะฮะ มายันไอดีเทพศูนย์ศูนย์เจสเราจะมาสุ่ม หนึ่งพัน นัดกันนะครับว่า จริงๆฟุตตี้บอกว่ามันมีการันตีทุก หนึ่งพัน นัดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งพัน นัดนั้น จะมีการันตีจริงหรือเปล่าเบเบ
โดย EditMeis EditMeis ช็อปและแล้วก็บริการสุดตึง บริการรับฟาร์มของลูฟี่เกียร์ห้าก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับลองค้นหาได้เลย และบริการสุดตึงที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือหอคอยที่ฟาร์ม Stardust ได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stardust ถ้าเพื่อนๆต้องการ Stardust แบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ดขนาดนี้ หรือว่าจะเติมยัดเองก็น่าจะไม่คุ้มนะครับ เพราะสามร้อย เม็ดมันตั้ง สามพันสามร้อย Robux โอ้พระเจ้าแพงมาก แต่ที่นี่นั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stardust
Five minutes later.
เราลืมบอกว่าเอ่มเราไม่มีตัวเทรดแล้วในนี้นะครับ คือเราจะเอาออกเทสทั้งหมดออกไป เพื่อทำการดูนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างในพลุ หนึ่งพัน นัดนี้ จัดไปเลยดีครับพ่อหนุ่มเอาละฮะ เรามาเอ้ยใครจะมาเทรดมาเนี่ยปิดเทรดแม่งเลย <laughs> ไม่ได้นะครับ มันจะขัดขวางความเกลือของเราแบบถึงที่สุดอย่างนี้มันไม่ได้นะฮะ เอาละครับ มูลค่า หนึ่งพัน นัดนะครับ ก็จะอยู่ที่เอ่อ อ่าอันละสองบาทประมาณ สองพัน นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามเปิดแบบชิวๆไปก่อนนะครับ แบบเนิบๆ เออจริงๆพวกนี้มันก็เกลือล้วนๆแหละ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย และตอนนี้นะครับ พอเราแบบ double click แบบรัวนิ้วนั่นแล้วเนี่ย เราก็แบบใส่รัวใส่สุดแล้วก็ใส่สุดๆไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เออเปิดไปก่อนนะฮะ เราจะทำการวิ่งโลกกว้างไปเรื่อยๆนะฮะ และก็ทำการสุ่มไปเรื่อยจนหมด หนึ่งพัน นัด เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเกลือจนถึงที่สุดหรือเปล่า เรามาดูกันว่าการันตีของเกมนี้จะมีจริงหรือไม่ และการันตีของเกมนี้จะ มีอยู่จริงไหม พูดทำไมซ้ำมาเนี่ยจริงๆคนตัดต่อก็สามารถดูเพื่อความเมามันกันได้นะ อันนี้ผมตัดออกตั้ง จริงๆสุ่มเป็นชั่วโมงอะนะครับ เพราะว่ามันสุ่มทีละนัดไง <laughs> อันนี้ก็สามารถตัดหรือเร่งความเร็วได้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ากูตัดมาเยอะแล้วนะ <laughs> อาจจะไม่เหลือให้ตัดแล้วไอ้เจ๊เอ้ยเอ้ย แล้วดูดิครับท่านผู้ชมในการเกลือของผมนี่นะครับ มันก็เกลือสุดจริงๆครับ เกลือแบบจ้านๆนะครับแรกๆเหมือนเกลือ ม่วงๆแล้วก็ตกใจเล็กน้อยนะ จริงๆมันก็ตัวนี้ก็เกลือนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าในรอบนี้ เราจะเกลือทั้งในน้ำและบนบกเลยหรือเปล่า ในการสุ่มนั้น ตอนนี้สุ่มบนพื้นดินนะครับ สักพักก็จะไปสุ่มในน้ำนะครับ เรามาดูความเกลือในน้ำและบนบกกันนะฮะ ว่ามันจะต่างกันหรือเปล่า อ่ะ จัดไป และตอนนี้เราวาร์ปเข้ามาสุ่มในน้ำและผมก็ทำการสุ่มแบบเรื่อยๆจริงๆแล้วในน้ำผมมีความคิดส่วนตัวว่าในความเกลือนั้นมันจะออกสีม่วงๆเยอะกว่าเออแต่มันก็เกลืออยู่ดีเฮ้ยเวียดเลยแล้วผมก็สุ่มแน่ม่วงแม่งออกติดกันเลยเย็ดเป๊ ดูดิเฮ้ยม่วงออกสามติดสี่ติดในน้ำนะครับแต่เกลือล้วนๆเลย จริงๆการสุ่มในน้ำผมคิดว่าความเกลือนั้นก็มีประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะครับออกม่วงก็จริงแต่ออกเกลืออย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวนะน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยขำแห้งไอ้เศษและตอนนี้ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆและพิชิตความเกลือในแกนลาย หนึ่งพันนัดเหรอพี่เฮ้ย What What the fuck แล้วล่ะแผนการสุ่มของผมก็ต้องยุติลง เพราะว่าผมเทรดมาถึง สองพัน นัดผมต้องเทรดคืนนี่ <laughs> เพราะผมไม่รู้ว่าการันตี หนึ่งพัน นัดมันหยุดแค่ไหนไงเออต้องเทรดคืนไปก่อน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพื่อทำการหมด หนึ่งพัน จริงๆและรอบนี้เลยครับมันของจริงแท้แน่นอนมาเปิดกันต่อดีกว่าเออ เกลือและแล้วเราก็มาลุ้นเกลือกันต่อใน หนึ่งพัน นัดนี้จะมีการันตีหรือเปล่าเรามาดูกันถ้าไม่มีนะครับผมเตรียมเอาขี้แมวของผมปาบ้านฟุตตี้ได้เลยนะรอบบอกคำเดียวว่าขี้แมวบ้านผมนี่ไส้เน่าเลยเหม็นมากเลย <laughs> ตั้งให้
Two hours later.
และแล้วการเปิดของผมก็พิชิตโลกหนึ่งได้แล้วคือไม่ได้ที่อะไรเลยและแล้วผมก็หาทางที่ไปโลกสองดีกว่าไปสุ่มเกลือโลกสองต่อนะมันจะได้ดีก็ได้ เรามาดูกันนะครับว่าความเกลือระหว่างโลกหนึ่งกับโลกสองนั้นความเกลือนั้นจะแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวหรือเปล่านะนี่ผมก็เปิดเข้าไปเลยปูดงปูดง แหละครับผมว่ารัวนิ้วแบบรัวๆให้โลกสองแม่งไม่บักว่ะผมเห็นจำนวนผู้ของผมอย่างชัดเจนมากๆและตอนนี้จำนวนผู้ของผมนั้นมันแน่แน่จริงๆเพราะมันชัดเจนแบบจัดๆอ้าวม่วงออกมาแล้วก็เกลืออยู่ดีนี่ดูดิครับในการสุ่มผู้รัวๆของผมเห็นผู้ได้อย่างชัดเจนทำให้ผมนั้นปลื้มมากๆเฮ้ยตอนนี้ผมเหลือตั้งหกร้อยกว่ากับเจ็ดร้อยจริงๆถ้าสุ่มแบบไม่มีปลายเหตุปลายทางเนี่ยทำให้เราไม่รู้ว่ามันหมดตอนไหนไงตอนนี้ผมมีปลายเหตุปลายทางแล้วผมก็เลยสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่ามันจะ ไอ้เหี้ย ควรดีใจไหมเฮ้ยผมมีความรู้สึกที่การถูกหวยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> สุ่มผู้ออกไอ้เหี้ยเฮ้ยสองพันตัวในเซิร์ฟเลยนะเฮ้ยไอ้เจ๊ ถือว่าเป็นอะไรที่ดวงดีมากๆนะครับในตัวนี้ออกผมว่าว่าคุ้มแล้วนะฮะใน หนึ่งพัน นัดใช่ไหมคุ้มไหมเนี่ยยังไม่รู้ว่ะหรือว่ามันต้องออกอีกวะตอนนี้คือสุ่มแล้วยังไม่ครบ หนึ่งพัน นะครับคือการ โอ้ my god โลกสองขอคารวะผมจะอยู่โลกสองตลอดกาลจนกว่าผมจะแห้งตาย เฮ้ยผมก็เลยสุ่มต่อแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับเฮ้ยรัวนิ้วแบบนี้พี่ปื้มดักเนตก็มาครับตัวละครที่มีอยู่ที่ สี่พัน ตัวในเซิร์ฟหรือเปล่าวะกี่ตัววะกูลืมดูที่แน่ๆเลยไอหัวแดงนั่นมันอยู่แค่ สองพัน ตัวในเซิร์ฟแน่ๆเอาละครับท่านผู้ชมผมก็เลยใส่รัวแบบใส่สุดงดเชื่อเบือดทวงพะเร่งเวลาคูณสามคูณแปดคูณยี่สิบไปเลยเฮ้ยบอกเลยว่าสุดๆเอาละครับเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแบบนี้พี่ปื้มมากๆตกใจหมดไอ้อย่าทำให้พี่ใจหายได้ไหมเออม่วงๆทีไรตกใจทุกที อย่าม่วงบ่อยพี่ใจไม่ดีแต่จริงๆม่วงบ่อยก็ดี <laughs> เชื่ออะไรของมึงเนี่ยกลับไปกลับมาอย่างงี้ ขอม่วงม่วงสักทีได้ไหมเอออีกตัวหนึ่งก็ยังดีหรือว่ากำไรให้พี่ ได้ไหม <laughs> กำไรหน่อยเถอะเยี่ยมฟาร์มจนไฟบ้านจะไหม้อยู่แล้ว เอาละครับท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันนะครับว่าผู้ในล็อตนี้เพียงแค่ หนึ่งพัน นัดเท่านั้นการันตีของฟุตตี้นั้นมีอยู่จริงไหมเฮ้ยแล้วว่ากูเปิดเกิน หนึ่งพัน มาเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมก็ใส่รัวไปเลยครับโบะโบะจริงๆอาจจะเกินก็ได้มาจะพันตั้งนานเรามาดูนะครับตัวล็อตสุดท้ายที่การันตี หนึ่งพัน นั้นจะเป็นตัวอะไรกันนะ เรามาดูกัน
Five minutes later.
เออโอ้เอาละครับท่านผู้ชม เออไอ้เหี้ยหัวใจจะวายตลอดนี่สินะแห่งการถูกหวยนั้นมันรู้สึกอย่างนี้นี่เองโอ้มันแหลมจริงๆถือว่าค่อนข้างคุ้มแหละ อ่ะฮึ ว่าไอ้เหี้ยเดินจนเหนื่อยละ อ่ะหยุดเดินได้ไหมเหี้ยปวดหัวเอาละครับผมก็ทำการวิ่งสี่คูณร้อยไปเรื่อยๆแล้วทำการสุ่มต่อไปแบบเรื่อยๆจะหมดอยู่แล้วเออ จั่วจั่วจั่วเอาละครับท่านผู้ชมฮะมันใกล้จะถึงเวลา ที่เราจะทำการ เกลือจุดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่าค่อนข้างดีนะถือว่าค่อนข้างดีถือว่ากำลังโอเค โอเคเอ้ยเอ้ย โอเคสัสๆเชี่ยตัวที่สองและตอนนี้หัวแดงของผมก็ได้ตัวที่สองแล้วอ่ะกี่พันละ สามสี่พันแล้วป่ะวะเฮ้ยคุ้มจัดผมก็เลยทำการจัดต่อแบบต่อเนื่อง <laughs> ไอ้เหี้ยกำไรล้วนๆเฮ้ยไอ้เหี้ยของจริงว่ะเย็ดเคครับตอนนี้ผมกำไรจัดๆจนเนื้อผมเต้นแล้วฮะไอ้ขนไข่ของผมลุกชันเลยก็ว่าได้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยม่วงทีไรผมหัวใจจะวายทุกทีเฮ้ยกูขอตัวที่สามเลยมามาขอพี่ขอสามตัวเลยให้มันรู้ไปเลยนะครับ <laughs> ว่าดวงของผมนั้นมันดีขนาดไหนยังไงล่ะเออใครจ้างเปิดก็บอกหลังไมค์ก็ โอ้ จะบอกว่าใครจ้างเปิดแล้วบอกหลังไมค์ก็ได้นะครับใครที่จะอยากได้พลุของผมเนี่ยไปเปิดเล่นเนี่ยก็สามารถสุ่มเกลือได้ที่ Jinkung ช็อปได้เลยนะฮะ <laughs> ขายของแป๊บหนึ่งดูดิครับ บอกคำเดียวพลุเกลือของผมเนี่ยมันอาจจะเป็นพลุพิเศษนิดนึงนะเพราะผมฟาร์มเองกับมือยังไงแล้ว ไหนมึงบอกว่าซื้อมาสองพันไม่ใช่คุณฟังผิดแล้วผมฟาร์มเองกับมือเลยนะ <laughs> เอ้ยอาใช่ เยี่ยวเหนียวทุกทีที่มึงออกมาเนี่ยมึงม่วงออกมาเนี่ยผมเยี่ยวแบบเกือบเล็ด หูจะหมดแล้ว จะหมดแล้วว่าการันตีไปแล้วเปล่าวะไอตัวเมื่อกี้เปล่าวะเฮ้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าการันตีมันคือตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยครับ เฮ้ย อะไร กิกี้ไหมเย็บแมม กิกี้หกร้อยกับสามร้อยเออกูเกิดเปิดเกมพันวะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย เก้าร้อยแล้วนะเฮ้ยกูก็เปิดเกินพัน แล้วมาดูยูนิสนะครับที่ได้ม่วงๆอันนี้คือ skin นะที่เปิดเกลือมาก็คือ skin ล้วนดูดิ ฮุมันอะไรกันเนี่ยอ๋ออันนี้คือตัวเกลือนะครับลองนับดูก็ เกินพันนะครับน่าจะเกินพันแหละดูดิผมมีแบบ Darkness ประมาณสองตัวป่ะวะนี่ และหัวแดงสองตัว ถือว่ากำไรนะครับท่านผู้ชมครับ หัวแดงกับ Darkness นะครับมันเรียงกันป่ะวะมันไม่เรียงกันเหรอคือระดับแม่งเท่ากันม่วงเหมือนกันนะครับทำให้มัน เรียงกันไม่ได้ หัวกุยหัวขวดมันไม่เรียงกันดูดิจริงๆแล้วผมได้สองตัวนะนี่หนึ่งตัวนะครับอ่าเป็นไงแล้วก็อยู่ข้างล่างนี่อีกหนึ่งตัวเนี่ย ว้าวสองตัวครับทุกคนหนึ่งพันนัด มูลค่าสองพันบาทถ้าขายอันละสองบาท แต่ได้สองตัวมูลค่าสี่พันบวกกับ Darkness ไอ้เชี่ยกำไรเท่าตัว เดี๋ยวถ้าเกลือหมดก็คือแห้งเลยนะการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ลิ้นพัน ดูดิครับเอฟเฟกต์สุดแสนเบิ่มเบิ่มอลังการงานสร้าง เบิ่มตรงไหนนี่ไปอีกกับท่าบินอันแสนมุงมิงกระดิ่งเป็ด เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าผมนั้นรอดชะตากรรมความเกลือมาอย่างได้ไงแบบงงๆถ้าทุกคนนี่เปิดกันกี่ลูกออกก็สามารถคอมเมนต์ขิงกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยใครที่สนใจที่จะหาพุกไปเปิดแลนส์ก็สามารถที่ร้าน Jinkung จอบหรือด้านหลังใหม่ได้เลยนะครับ บอกคำเดียวว่ามีให้กดแบบจุกๆตึงๆกันอย่างแน่นอนอ้าว โฆษณา แป๊บอยากเข้าโฆษณา <coughs> ใครที่มองหาตัวเทรดเบิ่มเบิ่มคือลือแบบโกโจ หรือว่าท่านประธานเบิ่มเบิ่มน้อยลงเออจริงๆมันควรจะเบิ่มเบิ่มกว่าและเอฟเฟกต์อลังการสุดแสนหล่อเท่ให้เลือกสรรอีกมากมายว้าวแล้วก็มีตัวละครสุดแร่ และเอฟเฟกต์สุดอลังการอีกด้วยต้นไม้มีงูพันข้าวหลามพันและเอฟเฟกต์ตัวละครแบบกวนส้นตีนก็มีเหมือนกันนะจ๊ะและเอฟเฟกต์ใหม่ก็มีหลายเอฟเฟกต์ที่อยู่ในนี้ก็สามารถสุ่มได้ที่เว็บ Jinkung ชอบจริงๆมันก็เป็นตัวสุ่มไข่ธรรมดาเนี่ยนะครับมีให้สุ่มทั้ง ไอ ดี อาร์ วี เลยนะและไข่หนึ่งร้อยนั้นในนี้เพื่อลดความเกลือก็มีกีกี้เยอะเกินแต่ก็คัดสรรเอฟเฟกต์สวยๆทั้งนั้นนะเออคุ้มเกิน